มาดูความพิเศษของต้นทองหลางน้ำนะครับ ดูครับ เวลาแดดแรงๆครับ แดดร้อนๆนี่ มันจะใบจะห่อเข้าแล้วก็ชันขึ้นข้างบนนะครับ จะเป็นแบบนี้หมดนะครับ เป็นทุกต้นเลยนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ดูครับ ไม่ใช่มันเหี่ยวนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าน้ำไม่พอเหี่ยวนะ เมื่อเช้าผมยังรดน้ำอยู่เลยครับ ครับ เป็นแบบนี้หมดเลยครับ จะห่อ ตั้งชันขึ้นข้างบนเนี่ยครับ หมดทุกต้นเลยครับ จะแปลกมากครับ ใบ ต้นทองหลางน้ำนี่ มาเทียบดูกับต้น ใบต้นยางนาครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ใบมันก็จะตกลงมาเหมือนเดิมครับ ปกติครับ จะแดดจะร้อนแค่ไหนมันก็ จะใบจะตกลงมาแบบนี้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ให้ดูต่างกันมากครับ กับต้นยางนาครับ ข้อดีของมันก็คือยังไงครับ คือมันจะไม่บังแสง ของต้นไม้อื่นที่อยู่ใต้ร่มใต้เงาไปนี้นะครับนี่ครับ ดูครับ ต้นมะเขือก็ยังงามอยู่ครับนี่ นะครับ นี่คือข้อดีของต้นทองหลางน้ำนะครับ สามารถปลูกพืชอื่นแซมได้อย่างดีมากๆครับ ผมกำลังหาต้นที่มาปลูก ข้างล่างมันอยู่ครับนี่ครับนี่ครับ ต้นมะเขือผมปลูกแล้วนี่ ก็ผมเอาพริกมาปลูกอีกครับนี่ครับ นี่ครับต้นพริกครับ กำลังปลูกใหม่ๆครับนี่มะเขือมาปลูกใหม่ครับ ครับ มันจะสามารถเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้อื่นได้ดีนะเขาว่านะครับนะ นี่ครับผมลองเอาพริกมาปลูก แล้วก็ผักหวานป่าด้วยครับนี่ครับ ผมลองเอามาปลูกครับ แต่ยังไม่งามครับ นี่ก็ทุเรียนหนึ่งต้นครับ เอามาลองดูครับ ทุเรียนนี่ครับ ไม่ได้หวังจะกินลูกกินอะไรหรอกครับ แต่ทดลองทดสอบครับ ลองดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ เขาว่ามันมีประโยชน์ต่อ ดินนะครับ มันสามารถตรึงไนโตรเจนไว้แล้วก็ ไป ไว้ที่รากของมันนะครับ มันจะ ทำให้ต้นไม้อื่นๆที่อยู่ บริเวณใกล้มันเนี่ย สามารถดูด กินอาหารจากรากของมันได้เลยนะครับ เขาว่ากันแบบนั้นนะครับ ทดสอบดูครับ ทดลองดูผมก็ยังไม่รู้นะครับ ผมก็เพิ่งปลูกเมื่อ เดือนปลายเดือนสิงหานะครับนี่ครับ ประมาณ5 เดือนแล้วครับนี่ สูงก็ น่าจะเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ อันนี้ผมเด็ดยอดนะครับนี่เพราะว่าไม่ต้องการให้มันสูงกว่านี้นะครับ ผมจะ ตอนกิ่งขยายครับ นี่ครับ นี่ครับ มันรู้สึกว่ามันงามไวครับปลูกง่ายโตเร็วครับไอ้ ต้นทองหลางน้ำนี่ นี่ครับผมปลูกมะเขือปลูก พริกนี่หมดครับ หามาปลูก ผมรู้สึกว่ามัน จะถูกกับ โฉลกกับผมนะผมว่านะ รู้สึกว่าปลูกง่ายมากครับดูแลง่ายมากครับไม่มีโรคไม่อะไรเลยครับนี่ ปลูกโตเร็วมากครับดูครับ ขนาดว่าผมไม่มีระบบน้ำนะครับนี่ ผมยังทำระบบน้ำไม่เสร็จเลยครับนี่ ผมใช้เครื่องสูบน้ำ ต่อสายยางมานะครับ นี่ครับระบบน้ำผมเนี่ย ผมยังต่อไม่เสร็จเลยครับ เครื่องก็ซื้อมาแล้วครับแล้วก็ ยังต่อไม่เสร็จครับ ยังรอ ท่อ เล็กครับท่อ PVC เล็กนี่แล้วก็หัวสปริงเกอร์ครับ จะต่อเป็นแถวเป็นแถว ระยะห่าง4 เมตรนี่ครับ ครับ กำลังปรับปรุงกำลังเริ่มต้นใหม่ครับ กำลังวางแผนว่าจะ ทำแปลงนี้เนี่ยให้เป็นแปลงทดลอง แปลงตัวอย่างนะครับแปลงตัวอย่างแบบ ผมจะเลือก ต้นไม้ที่แบบว่า กินใบได้ กินยอดได้กินใบได้ใช้ เน้นพวกกินใบกินยอดนะครับ อย่างเช่นสะเดานี่ครับ นี่ก็สะเดามันทวายนะครับ สะเดามันทวายยอดแดงครับ นะครับ นี่ก็กำลังเริ่มปลูกครับ สะเดามันทวาย ลองดูครับพี่น้องครับ ทำไปเรื่อยๆครับทำเกษตรมันสนุกสนานครับ มัน เราออกแบบได้เองครับ เราออกแบบเอง มันสนุก เพราะว่าเราได้ออกแบบเองครับไม่ต้องไปทำตาม แบบของใครนะครับไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องมีใครสั่งนะครับทำเองอยากปลูกอะไรซื้อมานะครับ เอามาปลูกเลยอยากกินอะไรนะครับอย่างนี้ก็ เป็นมะม่วงเบาใต้นะครับ เบาใต้ก็หามาปลูกครับ รู้สึกว่า มันออกลูกทั้งปีนะครับก็เลยอยากปลูกลองดูครับเบาใต้ครับ นี่ครับมะม่วงเบาใต้ครับ มีหมดครับ เราชอบอะไรก็หามาปลูกหมดครับ ไม่ต้องไป ตามไอ้ กระแสตามอะไรของใครนะครับ ทำเองของเราเลยออกแบบเองเลยนะครับ นี่ครับเพิ่งเริ่มปลูกครับสะเดา ยังไม่งามเลยครับ นี่ครับอันนี้ก็ ต้นกล้วยอะไรนะ หอมคาเวนดิชนะครับ ซื้อเข้ามาปลูกเพิ่งปลูกครับปลูกก่อนปีใหม่เนี่ยมั้งครับนี่ เพิ่งเริ่มแตกครับนี่ครับ ยังระบบน้ำยังไม่สมบูรณ์ครับ เนี่ย ต้นนี้ ผมปล่อยให้ขาดน้ำนะครับนี่ ต้นปลูกพร้อมกันนะครับนี่แต่ไม่โตเพราะว่าผมช่วงนั้นช่วงเกี่ยวข้าวนะผมปล่อยขาดน้ำครับ ขาดน้ำแล้วเกือบตายแล้วครับนี่ เพิ่งฟื้นขึ้นมานะครับนี่ พวกเพื่อนเขาสูงเมตรเกือบ2 เมตรแล้วครับ ต้นนี้ยังเล็กอยู่เลยครับนี่ อันนี้เป็นเพราะว่าเราไม่ดูแลนะครับดูแลไม่ดีนะครับ มะละกอก็มีครับแขกดำเนินครับ อยากกินอะไรก็เอามาปลูกหามาปลูกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า จะได้ขายไม่ได้ขายนะครับ มะเขือก็นะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องจะขายไม่ขายนะครับปลูกให้เหลือกินก่อนนะครับ อันนี้คือการทดลอง แปลงผักที่แบบว่าไม่ต้องขุดนะครับ เอาใบไม้มากอง ทำเหมือน ปุ๋ยหมักนะครับ ทำใบไม้ใส่แล้วก็ขี้วัวใส่ใบไม้ใส่ขี้วัวใส่ แล้วก็เอาดินมาใส่หน่อยแล้วก็ปลูกผักหอมไปเลยครับนี่ครับ แต่ว่ามันหน้า ช่วงนี้เนาะหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวเมื่อกี้นี่ เพิ่งปลูกครับอันนี้ครับ มันออกดอกเลยครับนี่ มันจะเป็นแบบนี้แหละครับเพราะว่า ช่วงหนาว เดี๋ยวเราดูว่ามันจะงามหรือไม่งามนะครับอันนี้คือการทดลองนะครับ